ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเป็นร้อยเสียงขอบเวทีเดอะสตาร์
เวที
The Star ค้นฟ้าคว้าดาว สองพันยี่สิบสอง
ครับเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เราต้องพูดให้จบครับ
อ๋อ โอเคครับ
เป็นชื่อรายการที่มันขลังมาก
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ในฮอลล์แห่งนี้เรารู้สึกได้ว่าน้องเขาเต็มที่กันมาก แล้วเราตื่นเต้นไปกับทุกๆโชว์เลย เราเชื่อว่าน้องก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เห็นหลายๆคนก็คือซ้อมกันมานานเนาะ ตั้งแต่ตอนที่เข้าไปเก็บตัว
อ่าใช่
แล้วก็ตลอดเวลาเขาก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้เจอที่บ้านเลยเลยอย่างเงี้ย ตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แล้วโชว์น้องๆเป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ทุกโชว์
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละครับ ผมก็รู้สึกรู้สึกไม่ต่างกับ jam เพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องทุกคนอ่ะตั้งใจทำโชว์ของตัวเองอ่ะออกมาแบบเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วผมเชื่อว่า
อืม
แม้วันนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อ แต่ผมเชื่อว่า
ครับ
น้องทุกๆคนจะมีเส้นทางของตัวเองที่จะได้เดินต่อไปในวันข้างหน้าในแบบของตัวเองอย่างแน่นอน
<clears throat>
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ก็คืออย่าอย่าหยุดฝัน
ใช่ครับ
ได้ฝันแล้วยังไงก็ต้องไปต่อ แค่นั้นเองอะไรมันจะเกิดขึ้นยังไงก็ขอให้เชื่อมั่นในความรู้สึกที่ตัวเอง
ใช่ครับแค่นั้นเองครับ
อยากจะเป็นอ่าอยากจะเป็นดาว แล้วขอให้เดินต่อไปครับ สู้ๆครับ
แอบมีโชว์ไหนที่แบบประทับใจบ้างไหมคะ
ที่เราประทับใจเหรอ จริงๆผมประทับใจทุกโชว์เลยนะ แต่แต่ก็จะมีแบบเอ่อแล้วแล้วแต่คนแล้วแล้วแต่ช่วงของโชว์แต่โชว์นั้นๆอย่างเงี้ยอย่างของของน้องน้องสาลี่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เคย
ไม่เคยเต้นไปร้องไป
เต้นแล้วก็ร้องไปด้วยอย่างเงี้ยซึ่งตรงตรงนี้ก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาออกจากจากกรอบของเขาแล้วเขาก็เป็น challenge อ่า challenge ของของตัวเองมันสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยถึงวันนี้น้องจะไม่ได้ไปต่อยังไงก็ขอให้น้องเดินในเส้นทางนี้แล้วก็สู้ๆนะครับ
ก็จริง ๆ อย่างที่ jam บอกเลยว่า ทุกโชว์สำหรับผมนะ ผมประประทับใจหมดเลย คือทุกทุกทุกโชว์มีความความพิเศษ
อือฮึ
ของโชว์ของโชว์ในโชว์นั้นๆน่ะ ไม่เหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าพูดในมุมส่วนความชอบ ผมใช้คำว่าความชอบส่วนตัวจริงๆ
อือฮึ
ผมผมผมรู้สึกว่าผมชอบโชว์ของของน้องมี่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นโชว์ที่
อุ๊ยน่ารักนะ
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่ามันน้องเขาส่งพลังพลังงานบวกให้ให้กับคนดูที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนดูที่อยู่ทางบ้านนะครับ แบบมันเหมือนเป็นพระอาทิตย์น้องเขาเหมือนพระอาทิตย์จริงๆอ่ะคือเป็นพลังงานบวกที่มันแบบ มันอบอุ่นมันแบบ มันฟังมันได้ดูแล้วมันรู้สึกว่ามัน fulfill เราจังเลย แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้กลับมาดูละครเวทีอีกครั้ง
ใช่ เออเนาะ
แล้วเป็นยังไงแบบได้อยู่ถึงบรรยากาศตอนประกาศผลจริงๆอ่ะมันต่างจากเมื่อก่อนที่เคยดูในทีวี
ตื่นเต้นแทนว่ะเหมือนเหมือนเป็นผู้เข้าประกวดไปด้วย
คือตอนที่เราดูอ่ะมันมันนานมากแล้วเพราะว่าเราโอ้ยตั้งแต่ The Star ที่เท่าไหร่นะที่จบไปนานมากเนาะพี่นานมากกว่ากว่าจะมาเป็นปีนี้
ใช่ครับ
ก็คือเราดูที่บ้านเรายังตื่นเต้นเลยอ่ะ พอเรามาอยู่ที่จริงๆเรารู้สึกว่า ทุกอย่างน้องเขาใส่กันเต็มที่จริงๆเขาเทหมดเขามีเท่าไหร่เขาเทหมดหน้าตักจริง แล้วมันรู้สึกถึง energy ของของของน้องๆที่ส่งมาให้ครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแหละช่วยช่วยเชียร์น้องช่วยโหวตน้องผมเชื่อว่าทุกคนที่บ้านทางบ้านก็คงรู้สึกเหมือนพวกเรา
ใช่ครับก็
ครับ
ใครไม่อยู่ตรงนี้ไม่เข้าใจจริงๆว่าน้องทุกคนเต็มที่ที่สุดแล้วผมเชื่อว่า
ใช่ ครับ
ทุกคนทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวเองสามารถทำได้แล้วในวันนี้ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน
อือฮึ
สู้ต่อไปตามฝันของตัวเองรวมถึงน้องสาลี่ด้วยก็ขอให้ขอให้สาลี่อย่าหยุดฝัน
ครับผม
เชื่อว่าสักวันหนึ่ง
อือฮึ
ความฝันของทุกคนจะกลายเป็นจริงครับ
ครับ